ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และจัดฟันมาได้ สามสี่ วันนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะมากิน เค เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเราสองคนถ้าเจออยู่กับอีไมล์เนี่ยนะคะ ต้อง เค เอฟ ซี แล้วก็กินแบบเก่งๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ตัวแม่แห่งการกินไก่ ใช่ไหมมึง เป็นตัวแม่แห่งการกินไก่นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราสั่งชุดสองร้อย
กระดาษทิชชู่กูอยู่ไหน
หกสิบเก้า นะ ก็มากับเพื่อนหลายๆนางเลยนะคะ
มีผู้ชายมีผู้ชายด้วยค่ะ
มีผู้ชายด้วยนะคะ
กูอ่ะเจด้า
อ๋อไม่เห็นมึงเหรอ
ผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกัน
เพื่อนนะคะ อันนี้อียักษ์นะคะ ไปทุกครั้งต้องมียักษ์ไปด้วยนะคะ
ใครคือยักษ์
ไม่
อีจินห้อง
กูอะ ในในชีวิตกูอะมัน
ชื่อกูเปลี่ยนได้ทุกวันอะ
ในชีวิตกูมันจะมียักษ์มา อยู่ด้วย ที่บ้านก็มียักษ์
มึงกลับไหมล่ะ
เมืองไหนวะ เอาซอสมา เอากูกินกับอีนี่ก็ได้
อ้าว
มึงมันคืออะไรอ่ะกินด้วยดิ
ซอสอะเหรอ
อยากกินซอสอันเนี้ย
อันนี้อร่อย
กินได้ปะ
เฮ้ย กูลืมว่ากูกัดไม่ได้
กัดได
กัดไม่ค่อยได้
้ มึงอย่าเอาฟันหน้ากัด
กูเจ็บฟันหน้า
มึงอย่าเอาฟันหน้ากัด เอาฟันหลังกัด
กูลองดู อืมกัดได้แล้ว
อืมเห็นไหมกูบอกมึงแล้ว
กัดได้แล้ว
มันเป็นซอสพิซซ่าปะเนี่ย
ไม่
มันใส่ออริกาโน่เหรอ
ก็ชิมดี
มีอยู่สามซอส ซอส ซอส
มือสามซอสนะคะ
อันไหนบาร์บีคิว
ไม่รู้แต่อันนี้ดูลูกทุ่งสุดละ
เจียวบองเหรอ
เออ อันนี้อันนี้มันมี มันมี อันนี้ด้วย
มันเหมือนก้อนอะไรสักอย่าง
ไหน
ซอสไข่อ่ะ
เหมือนกัน
ตรงหน้ามึงอ่ะ
แบบ original อร่อยเลย
เป็นเยิ้มๆอ่ะ
ว่าไหม
ของมึงทัวเท่าไหร่
ห้าพัน
เอาดีๆเล่นเล่อีดอก
หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
หาแป๊บซี่ หาแป๊บซี่ด้วยใช่ไหม เราอ่ะงานต้องซื้อแป๊บซี่เองอีกนึกว่าหา
อืม อ้าว
ก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
แป๊บซี่ของมึงสองแก้วสี่สิบเก้าไม่เหรออันนี้ก็บอก มันก็คุ้มนะ
ก็ไม่เลิศอ่ะ เดี๋ยวเอาทอนมึงมึงจ่ายค่า
เพราะปกติแป๊บซี่แก้วธรรมดาก็แก้วละสามสิบห้าแหละ
เอ็ม อาร์ ทีให้กูเดี๋ยวกูเอาเพิ่มให้มึง
เอ็มอาร์ทียี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้ายี่สิบแปด
โอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ากูแบบ
มึงไม่มีตังค์จริงเหรอขอโทษ
กินอะไรเลย
จริงปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยืมตังค์ไปเหรอ
ไม่ใช่กูฝากไอซื้อ
กินกับพวกเราได้นะ เราไม่ค่อยหิว
ทรมานอยู่นิดนึง ยังมีการทรมานนิดนึงนะคะ
กูก็เป็นตอนกูดัดครั้งแรกนะ กูกินโจ๊กอ่ะ ใช้หลอดดูด
วันแรกกูก็กินอีแล้ว
ไม่ไง
มึง
กินอะไรคะอีมันบด
มึงพอนานๆไปอ่ะ
อีจริง
ไอเจด้าพอนานๆไปอ่ะขนาดโจ๊กหมูโจ๊กในหมูกูยังกินไม่ได้อ่ะ มึงเคยเห็นโจ๊กในหมูไหมที่แม่งแบบ
อืม
กูกินไม่ได้อ่ะ
ของกูคือ
มันหัวอะไรนะ
ตอนที่กูดัดครั้งแรกคือกูจะถอนฟันทีเดียวเลยสี่ซี่แล้วก็ ประมาณอาทิตย์อืม
ถอนทีเดียวเลยเหรอ กูบอกหมอเหมือนกันกูบอกว่าหมอครับถอนทีเดียวเลยค่ะแต่ว่าหมอถอนให้แค่สองซี่ครั้งละสอง
เลือดกบปากอ่ะเหมือนโดนต่อย ตาดิ
จะดูดน้
แต่ของมึงถือว่าใส่ไวมากเจด้า
เออ
ใส่ไวมากร้านเด็กอีกใช่ไหม
ใช่
ำเห็นแบงค์มีคนบอก
มึงอีภูอ่ะ กูแค่ส่งมันแบบเอ้ยอีภูไปไอ้นี่อุดฟันอะไรอย่างงี้สักพักกลับมามีเหล็กแล้วพี่ดอก
ทำไมใส่บ่อย
กูงงมาก
เดี๋ยวนี้หมอทำเร็วเนาะ
ไม่ของกูอะ
คลินิกเราก็ทำเร็วนะมึงอาทิตย์ต่ออาทิตย์
ของกูสองอาทิตย์นะ
หืม
สองอาทิตย์ ของมึงกี่เดือน
ของเราอ่ะ
กูเหรอเว้นไปเดือนหนึ่งอ่ะ
อืม
หมอเขาจะถามก่อนว่าจะสะดวกวันนี้ไหม
ง่ายกูบอกหมอไง
ที่มึงขูดหินปูนแล้วไปเหรอ
มโน จัดฟันมากี่ปีอะ สี่ปีละ สี่ปีแล้ว
แสดงว่าฟันกูต้องเหี้ยมาก
มึงไม่ค่อยไปหาหมอใช่ปะ เออเหมือนกูอะ
โดดไปเกือบปีแล้วอะ คือสิบสองเดือนไม่ไป
น้ำจิ้มอยู่ไหนอ่ะ
ฟันไม่ล้มเหรอ
ไอแมนก็ดับ
มึงแต่ก่อนกูก็ไม่ค่อยไปหาหมอหลายเดือนอะ
ทรมานจังเลยกินยาก
ไม่ลงก็หินปูนเนี้ยไม่ขัดเลย มันก็เลยเหลือพี่
หมอนัดกูขูดหินปูน
มึงควรไปขัดมั้ง
ไม่หรอกถ้าไม่ไปหาหมอบ่อยๆก็ไม่ต้องขัด
เอ้ยอันนี้อะไรปะ
หมอบ่อยที่ทำให้จบ
อืม
เขา
มึงสี่ปีแล้วอ่ะกูกะเอาจนแบบยี่สิบปีดัดฟันมา
ของกูอ่ะ
ไม่ปกติก็ห้าปีก็มี
อืมใช่
ของกูอ่ะเหลืออีกยี่สิบเดือน
บ้า
อืม
แต่นี้ไม่ได้ถอนเลยพี่ รู้ป่ะทำไมถึงดัด ฟันนี้ไม่มี
ฟันไหน อ้าว
ฟัน
ฟันหลอเหรอ
ทำไมอ่ะ
เล่นบอลแล้วโดนฝุ่นสตาร์ท
โอ้ย
มันเลยเข้าไปข้างในตรงนี้อยู่อย่างเงี้ยก็เลยผ่าเลย
ใช่เหรอ
ผ่ายัง
ผ่าตอนมสาม
ผ่าลงมายัง
ไอ้เนี่ยพี่
น่ารักไปอีก
เคสแบบนี้
หลอกมาสามปีอ่ะมหนึ่งมสองมสาม
มันขึ้นไปยันนี่เลยอะ
โหลึกอ่ะก็ฝุ่นสตาร์ทอ่ะถ้าฝุ่นสตาร์ทอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึง
แค่โดนตรงขายังเจ็บแล้วอะ
แต่กูอะต้องผ่าเหงือกผ่าเนี้ย
ก็นี่ก็ผ่านี่ก็เหงือกออก
ผ่าใช่ปะ ใช่เหรอ
ก็หมอทำดีมากหมอจุฬา
เขาผ่ายังไง
นี่ก็หมอจุฬา
เขาผ่าตรงไหนไง
นี่ก็หมอจุฬา
ฉีดยาชาตรงนี้กับตรงนี้สองเข็มหมอบอก
นางพูดเรื่องตัดฟันกันอยู่
มึงเจ็บป่ะตอนนี้
เราก็กินอยู่
ข้างล่าง
เพราะว่ากูอะต้องไปผ่าแล้วอะแต่กู
เจ็บมาก
ร้านสดเหรอ
แต่หมอไม่บอก
แต่นี้ไม่ถอนเลยพี่
อืมเหมือนกันกูก็ไม่ถอด
นี่ก็ไม่ถอน
คนถอนน่าสงสาร
ถอนแต่ฟันคุด
แม่งบวมหน้าเบี้ยวเลย
ไม่เชื่อนะ
เบียร์เบียร์เบียร์อยู่
ยังไม่ถอนฟันคุดเนี่ยรอดูถอนฟันคุดดิ
นี่ไงถอนมาคุณละ
ฟันคุดกูมีสี่ซี่แหละแต่มันยังไม่ดันขึ้นมา
น่ากลัวถอนฟันคุดอ่ะ
มึงถอนยัง
เนี่ย เจ็บปะโคตรโคตร
อีนี่หลับ ตอนผ่าหมอหลับเอ้ยมันหลับหมอหลับหมอหลับ
กูสะดุ้งด้วย
หมอหลับ
กูนอนสะดุ้งใช่ปะ กูฉีดยาชากูก็หลับแล้วกูสะดุ้งอ่ะหมอตกใจ เพราะว่ากูเป็นอะไรแบบ
มึงฉีดยาชาแล้วมึงหลับเหรออีนี่
หลับกูนอนหลับ
มึงเป็นคน
มึงกูหลับไม่ลง
คนที่ซกมกมาก
มึงมันมือเบามากแบบ ไม่ได้ยาอะไรเลยอะ
มึงกูหลับไม่ลงมันกลัว
โห
ฉีดยาชาตอนไหนตอนถอนเหรอ
เขาให้กัดอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาแกเนี่ยมันจะมีเครื่อง
อ๋อที่อ้าปาก
ไม่ใช่เครื่องดิอะไรเออแม่งอ้าปากปวดที่ไหน
ของมึงของกูซี่ละเท่าไหร่วะ มีซีกหนึ่งสามพัน
กูรู้ไหมอะ
อ่ะนี่เหรอ
ของกูฟันคุดยังไม่ขึ้นเลย
นี่หกร้อย
ยากอ่ะ
ดัดทั้งหมดสองหมื่นเก้า
อุ้ยทำไมถูก
จุฬา
โรงพยาบาลจุฬา
ใช่ไหม
จริงดิ
ของโรงพยาบาลเลยเหรอ
จุฬา
มึงรอมึงรอคิวกี่ปีหรือไม่รอไปปุ๊บได้เลย
รอสองเดือน
มึง
แต่กูมองหน้ามันกูชอบมองขนตา
รู้ป่ะ แต่ก่อนอ่ะกูจะไปเอา
รอ รอเปลี่ยนยางสองเดือนเลยเหรอ
จะไปดัดที่ ไม่ใช่
นะ
ขนตา
รอดัดอีดอก
ตอนเช้าปัดมาสคาร่า
โนมึงเป็นเถอะ
อืม
ตั้งแต่
กูให้มึงเป็น กูให้สิทธิ์มึงเป็นมึงต้องเป็น
แม่ก็ เหมือนดูป้ายอ่ะเหมือนดูป้าย
กินแล้วน่ากลัวมาก
ฮะ
มึงดูมันแล้วดิ
เดี๋ยวมอง
มึงคนนี้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก็โดนตีหน้าหรอก
ยังมี
เจด้าเราอยากกินน้ำ
ลืมไม่เห็นอยู่
นานละนานละ
ภาษาใบ้